วันนี้นะคะลินก็จะมารีวิวการพาลูกกลับไทยเป็นครั้งที่สองนะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งที่สองประสบการณ์ครั้งที่สองของครอบครัวพวกเราเนาะก็พวกลินเดินทางช่วงเช้าอะไรเงี้ยเออนะคะ ช่วงเช้าของวันคริสต์มาสพอดีนะคะ ก็เลยดูคนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทางยุโรปเขาจะเป็นวันพักผ่อนของเขาอะไรเงี้ยแต่พวกเราเดินทางมันก็เลยแบบว่าดูไม่ไม่วุ่นวายเท่าไหร่อะไรเงี้ยพวกเราเช็คอินที่สนามบินก็จะเป็นช่องเช็คอินเข้าช่อง Family นะคะทุกคนเพื่อที่จะแบบคัดแยกผู้โดยสารจะได้แบบว่าตรวจเช็คสัมภาระได้สะดวกรวดเร็วอะไรเงี้ยเออคนอื่นที่แบบว่าเขาเดินทางปกติที่ไม่มีลูกอะไรเงี้ยเขาก็จะได้แบบไม่ต้องรอนานอะไรประมาณนี้นะคะ ของนมขนมกรุบกริบพกมาให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมเช็คลินก็เช็คสายการบินนะคะว่าเขามีกฎอะไรบ้างเราพกไปได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราเปลี่ยนเครื่องที่ไหนอ่ามันมีกฎของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็เช็คก่อนอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเออนะคะก็ พวกลินก็เช็คอินเข้ามาปกติเออแล้วก็มาทานอาหารเช้านะคะ ทานอาหารเช้าก่อนที่จะเดินเข้า gate อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นเครื่องวิลเลียมคืนนิ่งมากโชคดีมากๆนะคะ สติ๊กเกอร์เอาวิลเลียมอยู่แล้วก็ดูไดโนเสาร์บนเครื่องเอาอะไรเงี้ยเออนะคะโชคดีของแม่อะไรเงี้ยเออถามว่าแม่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นที่สุดค่ะทุกคนอย่าร้องนะลูกอย่าร้องนะลูกอะไรเงี้ยมันไม่สนุกนะคะ ไม่สนุกกับแม่แล้วก็ไม่สนุกกับทุกคนด้วยอะไรเงี้ยเออเป็นคนดีนะลูกนิ่งๆนะลูกอะไรเงี้ยขอให้พวกเราเดินทางโดยสนุกสนุกอะไรเงี้ยเออนะคะพอมาเปลี่ยนเครื่องเนาะที่ดูไบอะไรเงี้ยสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนอ่าพวกลินก็จะไม่เดินเออละเลยนะคะ เดินไปที่ gate ก่อนแล้วก็ค่อยพาลูกเดินเล่นนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะแบบเออไม่อยาก late นะคะ ทุกคนเออปัญหามันจะเกิดอะไรเงี้ยป้องกันไว้ก่อนนะคะ ก็เดินผ่านสนามบินที่ดูไบก็คือกว้างมากนะคะ เดินไปที่ gate ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ก็อยากจะช้อปปิ้งก็ค่อยช้อปปิ้งเอาอะไรเงี้ยเออนะคะ เรามีลูกเราไม่ได้แบบมีสองคนอะไรเงี้ยจะไปให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้วิลเลียมก็สนุกตื่นเต้นค่ะเออมันจะมีแบบว่าช่วงที่เขาเหนื่อยอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็จะแบบกระวนกระวายคือแบบเออเนาะเขานึกสภาพออกใช่ไหมคะเวลาเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยเออง่วงนอนนะคะอ่ามันจะเป็นอาการที่แบบว่ากำลังจะงอแงอะไรเงี้ยเออนะคะแม่ไม่อยากให้เกิดขึ้น คืออย่าอย่านะลูกอย่านะลูกอะไรเงี้ยเออนะคะกลัวแม่คือกลัวสุดๆนะคะ แม่ก็จะเอออะไรจะเกิดขึ้นแม่ก็จะตั้งรับให้เต็มให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเออเพื่อที่จะไม่ให้ลูกร้อง เพื่อที่จะให้ลูกสนุก แล้วก็นิ่งที่สุดอะไรเงี้ยเออเนาะก็ไม่อยากให้รบกวนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยเออเนาะประมาณนี้ความเป็นแม่เออตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะแล้วขึ้นเครื่องบินไม่เคยทานอาหารเลยนะคะ ก็จะทานเฉพาะที่แบบว่าเครื่องดื่มกาแฟ น้ำเปล่าหรือว่าโคคาโคล่าอะไรเงี้ยเออนะคะประมาณนี้ แต่โชคดีวิลเลียมนิ่งค่ะทุกคนเหนื่อยไหมเหนื่อย แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะพาลูกเดินทางนะคะ แล้วก็ อพอมาถึงแบบว่า กำลังจะ landing นะคะทุกคน landing ที่สุวรรณภูมินะคะ คือแบบโอ้ยลูกร้องอะไรเงี้ยโอ้ยลูกหยุดหยุดได้ไหมลูกอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นความดันที่แก้วหูหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ ลูกร้องตอนตอน landing นะคะทุกคนเขาจะไม่ชอบตอน landing แล้วก็ take off นะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือโอ้ยแต่โอเคถึงสนามบินสุ